เวที ขออนุญาตนะครับผมอาจจะ หมายถึงว่าเปลี่ยนกิจกรรมอย่างรวดเร็วเพราะว่าเวลามันบีบมากนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเราเข้ามาช้านิดนึงด้วยแล้วก็ผมโดนตำรวจจับด้วยแล้วก็ จริงๆจริงๆโดนตำรวจกักอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ เราถ่ายเสียเวลาตอนถ่ายรูปนิดนึงก็เดี๋ยวเราไปกิจกรรมอย่างรวดเร็วขอ5บทบาทหน่อยครับ หลังจากนี้เราจะต้องออกไปทำงานนะครับเมื่อกี้เราคงเข้าใจวิธีคิดในการทำธุรกิจแล้วแต่หลังจากนี้เราจะต้องออกไปทำงานพื้นฐานในการทำงานพื้นฐานมันจะเป็น1ต่อ1กับแซนด์วิชรู้จักไหมครับ1ต่อ1คือตัวต่อตัวไฟกันเรากับลูกค้า ใครเคยแซนด์วิชบ้างยกมือ1 2 3มี4แซนด์วิชคือ2ต่อ1นะครับเรา2เขา1โอเคไหม ลูกค้า1เราไปกัน2คือเราไปกับ upline เราเพราะฉะนั้นในตรง5บทบาท5บทบาทที่ เคยเตรียมให้โค้ชรอนีครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำงานพื้นฐานนั่นหมายความว่าเรื่องของ5บทบาทถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำธุรกิจตัวนี้วันนี้ผมจะจำลองเหตุการณ์ให้ทุกท่านเห็นว่าพงคือลูกค้า น้องน็อตคือ upline น้องน็อตคือ upline ส่วนผมเนี่ยคือเพื่อนพง get ไหม อีกรอบผมคือคนใหม่เพิ่งลงสมัคร MD ไปนั่นคือใคร พวกเรานั่นแหละโอเคไหมผมจะแสดงเป็นพวกเรา get ไหมส่วนพี่พงษ์เนี่ยเป็นลูกค้าส่วนท่านน็อตเนี่ยเป็น upline ที่มาช่วยปิดการขายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงแรกที่เราทำธุรกิจเราเป็นสามารถปิดการขายเพื่อนด้วยตัวเราเองเราไปได้ไหมเราไปได้แหละแต่ว่าเพื่อนมันไม่ลงใช่ไหมเราก็เลยต้องชวน เราต้องชวนเพื่อนเราไปด้วยเราต้องชวน upline ไปด้วยโอเคไหม get ไหมเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยนะครับทีนี้เนี่ยพอเวลา ที่เราโทรนัดหมายเพื่อนเอา upline ไปยืนไกลๆก่อน สมมุติว่าเราโทรนัดหมายเพื่อนเนี่ยปุ๊บเราเวลาเราโทรไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ว่าเราจะโทรด้วยสคริปต์วันนี้ไม่พูดเรื่องสคริปต์นะ เราโทรตามสคริปต์เดี๋ยวไปเรียนในตามพื้นที่ของตัวเองแต่ว่าสมมติว่าผมโทรนัดพงได้แล้วสมมติผมโทรนัดเพื่อนคนนี้ได้แล้วและเพื่อนคนนี้รู้แล้วว่าจะมาฟังธุรกิจในขณะที่เราจะพาเพื่อนเราไปฟังธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในร้านกาแฟหรือไม่ว่าจะเป็นในสถานที่สาธารณะอะไรก็แล้วแต่แนะนำนะครับพยายามอย่าไปคุยตามใต้ถุนบ้านเพื่อน อย่าเอาราชสีห์ ไปสู้กับจระเข้ในน้ำ get หรือ get พื้นที่สังหารคือพื้นที่ที่สำคัญมากพยายามอย่าเข้าบ้านลูกค้าเพราะบ้านลูกค้าไม่มีตู้ ATM ถ้าเข้าบ้านลูกค้าก็หมาบ้างไก่บ้างแมวบ้างลูกบ้างผัวบ้างบรรยากาศในการปิดการขายมันไม่ค่อยโอเคสมมติว่าวันนี้ผมจะจินตนาการนะครับว่าผมเนี่ยนัดพงมาแล้วเสร็จปุ๊บพอมาถึงปุ๊บเนี่ย ไม่ว่า upline เนี่ยมานั่งสมมติว่าเรานัดมาแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ว่า upline เนี่ยเขาจะมาถึงก่อนหรือเขาอยู่ก่อน upline ต้องรู้ตัวด้วยนะพยายามอย่ามานั่งรอเคส upline ไปแอบในห้องน้ำก่อน upline ไปเสริมสวยก่อนไม่ใช่ upline มานั่งรอจ้อง รอลูกค้ารอลูกค้ามาไม่เอาครับเรามากับลูกค้าเพื่อมาเจอเพื่อนของเราก่อนผมจะมาเจอพงก่อน เรารู้แล้วล่ะว่า upline อยู่แถวๆนี้แหละแต่ให้เขาเตะๆไปก่อนพยายามอย่ามาเจอกันเลยทีเดียวพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำคือดูพื้นที่ ดูพื้นที่ดูพื้นที่หมายความว่าถ้าวันนี้รถมันวิ่งผ่านไปผ่านมาหรือคนมันเดินผ่านไปผ่านมาตรงไหนพยายามให้พง นั่งหันหลังให้กับมุมนั้นพยายามอย่าสมมติว่าวันนี้รถมันวิ่งผ่านไปผ่านมาตรงนี้แล้วก็มันมีคนเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้นั่นหมายความว่าพงต้องนั่งหันหลังทางนี้โอเคหรือโอเค พยายามอย่าให้เพื่อนอย่าให้อะไรมาดึงดูดความสนใจของเพื่อนเราอันนี้จากแม้กระทั่งที่นั่งเลยนะแต่สมมุติว่าอันนี้รถมันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะตามนี้แสดงให้เรา รถมันอยู่ตรงนี้คนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนี้สมมติเราอยู่ในอเมซอนเราก็เฮ้ยเพื่อนนั่งโอเคนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลา upline เนี่ย upline เวลา upline เราเขียนแผนเนี่ย upline เราส่วนใหญ่ใช้มือขวาถ้า upline ใช้มือขวาแสดงว่า upline เขียนแผน upline ต้องนั่งตรงไหนระหว่างตรงนี้กับตรงนู้น upline ต้องนั่งตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้เหลือเก้าอี้ตัวเดียว upline มา upline นั่งไหน upline นั่งนี่ถ้า upline นั่งนี่เวลาเขียนแผนบังไหม แต่ถ้าเรานั่งนี่มีเก้าอี้เหลือตัวเดียว upline ต้องนั่งนี่จริงไม่จริง และเพื่อนจะเห็นโอเคไหมโอเคไหม get นะแต่ไม่ใช่ว่า upline นั่งนี่กูนั่งนี่ให้ลูกค้าไปนั่งนู่น upline เขียนแผนกลับหัวไม่ได้ get ไหมครับโอเคทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนนี้ห้ามบทบาทเอาไปเลย เอาขั้นตอนแรกเพื่อให้เราจำได้อันดับแรกเลยเนี่ยคือเราต้องโปรโมท upline สมมุตินะผมโปรโมท upline ผมก็จะบอกว่า เนี่ยพงวันนี้พงรู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะมาดูธุรกิจด้วยกันเพราะว่าตอนที่โทรไปก็คือจะชวนมาดูธุรกิจใช่ไหมแต่วันนี้พงโชคดีมากเลยรู้ป่ะ รู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมวันนี้เราเชิญโค้ชมาคนหนึ่งน้องคนนี้นะอายุน้อยกว่าเรา อายุน้อยกว่าเราปี2ปีน้องคนนี้ชื่อน้องน็อตเป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดีและเรานะเป็นคนหนึ่งที่อายุมากกว่าโค้ชน็อตอายุมากกว่าเขานะแต่เราอะโคตรให้เกียรติเขาเลยอะโค้ชน็อตนะเป็นคนอัธยาศัยดีมากเป็นคนบุคลิกดีแล้วน่ารักมากๆแล้วที่สำคัญนะเขาทำธุรกิจตัวนี้แล้วประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนเลย อีกอย่างคืออะไรรู้ไหม คือเขาเป็นคนที่โคตรไว้ใจได้เลยในการทำธุรกิจตัวนี้ถ้าเราสองคนนะได้ทำงานเก่งๆได้ทำร่วมทำงานกับคนเก่งๆแบบโค้ชน็อตนะเราสองคนอะสำเร็จแน่นอนวันนี้เดี๋ยวโค้ชน็อตกำลังจะมาที่บอกว่าโชคดีคืออะไรวันนี้เราเชิญโค้ชน็อตได้กว่าจะใช้เวลาเชิญเขามาได้นะโอ้โหนานมากเพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ยุ่งเพราะสายงานเขาเยอะมากอะกว่าจะเชิญเขามาได้กว่าจะให้เขากว่าเขาจะมาตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โหแบบนัดล่วงหน้าเป็นแบบ7วัน8วันอะกว่าเขาจะมาถึงตรงนี้ได้แต่วันนี้เขาสละเวลามาหาเราแล้วเพราะว่าปอเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจใช่ไหมแล้วแบบยังให้ข้อมูลได้ยังไม่ครบถ้วนกลัวว่าพงอาจจะได้รับข้อมูลผิดๆไปแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะให้โค้ชน็อตมาแล้วเดี๋ยวโค้ชน็อตจะเป็นคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจ TheGems ให้กับพงฟังเดี๋ยวยังไงพงตั้งใจฟังนะเว้ยเพราะว่ากว่าจะเชิญท่านมาได้ใช้เวลาจริงๆเดี๋ยวเราตั้งใจฟังควบคู่ไปด้วยโอเคไหม เราโปรโมทแบบนี้ได้ไหม พอเราโปรโมทแบบนี้คนนี้รู้สึกยังไง เกรงใจไหม เกรงใจใช่ไหมเพราะว่าการที่เราจะเก็บเงิน 46,000 จากคนคนนี้มันจะต้องมีความเชื่อถือและความเชื่อใจ ความเชื่อใจได้จากความเป็นเพื่อน อันนี้คือเพื่อนกันเชื่อใจกัน แต่เขาไม่เชื่อถือในตัวผมนะครับ เพราะว่าเรายังแก้ผ้าเล่นน้ำด้วยกันมา โอเคป่ะ ถามว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราไปบอกเฮ้ยมึงจะรวยเป็นร้อยล้านเขาเชื่อเราไหม แต่เขาเชื่อแน่นอนว่าผมไม่เอายาพิษกรอกปากเขาแน่นอน เขาเชื่อใจเราว่าเราไม่ทำร้ายเขาแน่นอน get หรือ get แต่พงเนี่ยเขารู้จักกับโค้ชน็อตไหม เขาไม่รู้จักกับน็อตนั่นหมายถึงความว่าเขาเชื่อถือน้องน็อตแต่เขาไม่เชื่อใจน้องน็อตเพราะเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันโอเคไหมทีนี้จังหวะที่น้องน็อตจะมาเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยโปรโมทปุ๊บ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 โปรโมทเสร็จให้รู้จักกันอ่ะน้องน็อตเดินเข้ามาในจังหวะที่โค้ชน็อตก่อนที่โค้ชน็อตจะเดินเข้ามาอย่าเพิ่งเดินสิ รู้ว่าใหญ่อย่าเพิ่งต้องล้วง ก่อนที่โค้ชน็อตจะเดินเข้ามา เรารู้อยู่แล้วว่าโค้ชของเราอยู่แถวนี้แล้วพอเราโปรโมทเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบ หยิบโทรศัพท์มาเดี๋ยวขออนุญาตโทรตามโค้ชแป๊บหนึ่งฮัลโหลโค้ชน็อตโค้ชอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อน มาอยู่ตรงที่นัดหมายแล้วครับ อ๋อโค้ชน็อตอยู่แถวนี้เดี๋ยวผมเรียนเชิญโค้ชเลยได้ไหมครับโค้ชสะดวกเลยไหมครับตอนนี้ยังไงถ้าโค้ชสะดวกโค้ชเข้ามาเลยก็ได้นะครับอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้นั่งรอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยโค้ชน็อตก็บอกได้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 คือเข้าใจคำว่ามันต้องแสดงให้เหมือนไหม พวกเราต้องแสดงให้เหมือนนะพอสมมติว่าโค้ชน็อตเดินเข้ามาโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ มานี่เลยมาจัดการให้หน่อยเร็ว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 มาปิด MD ให้หน่อยมาจัดการมาจัดการมาจัดการจัดการอะไรวะ จริงไม่จริง โดยส่วนใหญ่แล้วอย่าเพิ่งนั่งดิ โดยส่วนใหญ่แล้วชอบถ้ากวักมือเรียก upline มันจบตั้งแต่กวักมือเรียก upline แล้วนะ แล้วก็แบบมานี่เลยกวักมือเรียก upline แล้วก็แบบว่าคือมันเหมือนไม่ให้เกียรติคำพูดโปรโมทแต่การกระทำไม่โปรโมทเลยอ่ะพอเวลาโค้ชน็อตเดินเข้ามาเนี่ยเขาอายุน้อยกว่าเราก็จริงไม่เป็นไรแต่เขาจะเก็บตังค์ 46,000 ให้เราอยู่นะพอโค้ชน็อตเดินเข้ามาปุ๊บเราลุกสักนิดนึงได้ไหม นิดเดียว โค้ชเอ้ยโค้ชสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับโค้ชนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน คือทำให้มันดูเป็นธรรมชาติแต่ให้เกียรตินะแต่ดูเป็นธรรมชาติด้วยไม่ใช่ว่า over action เกินไปโอเคป่ะเราก็โอเคเชิญโค้ชครับ ทีนี้พอโค้ชน้องน็อตนั่งเนี่ยเราก็เวลาเราโปรโมทเนี่ยเราไม่ต้องบอกว่าโค้ชอันนี้ลูกค้า ไม่เอาเราบอกลูกค้าอันนี้โค้ชก่อนเราแนะนำลูกค้าก่อนเราบอกพงษ์เนี่ยก็คือโค้ชน็อตนะที่บอกให้เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละว่าโค้ชน็อตน่ารักนิสัยดีแล้วก็เป็นกันเองมากเลยถึงเขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจตัวนี้นะแต่เขาก็ไม่เคยถือตัวน่ารักมากเนี่ยอันนี้คือโค้ชน็อตเองเดี๋ยวมันวิเคราะห์กันเองว่าใครแก่กว่ากันเดี๋ยวมันยกมือไหว้กันเองโอเคไหมเสร็จปุ๊บเราก็บอกต่อว่าโค้ชน็อตครับเนี่ยอันนี้คือพงษ์นะคือเพื่อนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยครับว่าเป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็สนิทกันแล้วก็เนี่ยตอนนี้พงษ์ก็อยากจะมาดูธุรกิจอยากจะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเพราะผมก็เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วก็อยากจะขอรบกวนโค้ชน็อตนะครับช่วยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจ TheGems ให้พงษ์แล้วก็ผมฟังเดี๋ยวผมตั้งใจฟังไปด้วยแล้วก็ยังไงขอรบกวนให้เนี่ยให้โค้ชน็อตเล่าให้ฟังให้หน่อยครับอะไรเงี้ยเราก็เป็นการเชื่อมสรุปแล้วใครเป็นคนเชื่อม เราเป็นคนเชื่อมนะเราเป็นคนเชื่อมถ้าเราเชื่อมดีๆแบบนี้โอเคไหม โอเคใช่ไหมแต่ประเด็นคือถ้าเราเชื่อมไม่เนียนเนี่ยโค้ชเนี่ยหมดพลังเลยนะแล้วเวลาโปรโมทเราพยายามโปรโมท upline ให้ลูกค้าฟังไม่ใช่ไปโปรโมทลูกค้าให้ upline ฟังโดยส่วนใหญ่ชอบโปรโมทลูกค้าให้ upline ฟังน้องน็อตพงนี่นะที่กำลังจะมาขับเบนซ์ บ้านรวยรวยรวยเลยล่ะเป็นโอ้เรียนจบสูงพงสุดยอดถ้าได้คนคนนี้มานะน็อตนะ ผู้นำเลยไอ้นี่โอ้ยมีตังค์บ้านเก็บ MD ได้แล้ว46,000เนี่ยรู้สึกว่าขับเบนซ์มาด้วย upline กูใจคอเลย คือไม่ต้องไปโปรโมท upline ให้ลูกค้าฟังเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องไปโปรโมทลูกค้าให้ upline ฟังโอเคไหมครับพอจังหวะเราเชื่อมมาแบบนี้ปุ๊บอ่ะถัดไปครับ อ่ะ คนที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์สิ่งที่เราจะต้องเตรียมคืออะไรครับคนนี้ต้องเตรียมนะเนี่ยคนพามาต้องเตรียมเราต้องเตรียมสินค้าเตรียมกระดาษเตรียมปากกาเตรียมแฟ้มสปอนเซอร์เตรียมมาวางไว้ข้างๆห้ามเอาสินค้ากระดาษปากกาแฟ้มสปอนเซอร์ห้ามเอามาวางบนโต๊ะเด็ดขาดบนโต๊ะขอให้มันเป็นพื้นที่โล่งโอเคเลยโอเคเราเอาวางไว้ข้างๆส่วน upline มาสวยๆมาหล่อๆไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย get ไหม แต่โดยส่วนใหญ่ที่เราเห็น upline แม่งมาเป็นแม่ค้าเลย <laughs> upline กระเตงมาเลยข้างซ้ายข้างหนึ่งขวาข้างหนึ่ง ไอคนพามากูมาหล่อเลยกูนั่งมาหล่อเลยไม่เอาคนที่ต้องเตรียมคือใคร เราต้องเตรียมสินค้ากระดาษปากกามาเตรียมแฟ้มสปอนเซอร์มาตอนที่พอเราเตรียมสินค้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะที่เขากำลังนั่งคุยกันไปอย่างรวดเร็วอ่ะไป เราหน้าที่ของเราคืออยู่ในขณะที่เขาพูดเราทำหน้าที่อยู่ในท่าทางที่ตั้งใจฟัง เราอย่าเล่นโทรศัพท์อันนี้คือห้ามนะดูปากนัชชาด้วยนะฮะห้ามทำนะฮะ ห้ามเล่นโทรศัพท์ ห้ามลุกไปเข้าห้องน้ำ ห้ามเหมือนไม่สนใจลูกค้าฟังดีๆนะครับในขณะที่น้องน็อตกำลังเล่าธุรกิจให้เพื่อนเราฟังหน้าที่ของเราแค่ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรเลย โอเคไหม upline พูดผิดพูดถูกปล่อยให้มันพูดไปเลยไม่ใช่ upline บอกว่า MD แนะนำ MD ได้ 18,000 ไปหยอกล้ออะไร 18,000 ที่ไหนแล้ว 12,000 เรียนมา 12,000 upline พูดผิดเฮ้ยอย่างนั้นคือจบเลยนะ ฟังดีๆอย่าหักหน้า upline อย่าขัดขา upline ต่อหน้าลูกค้าและอย่าหักหน้าลูกค้าต่อหน้า upline ในขณะที่ upline เราพูดเราหยิบของขึ้นมาเนี่ยหยิบตามเนื้อหาที่ upline เรากำลังพูดเช่น upline เรากำลังพูดเรื่องสินค้าเราค่อยหยิบสินค้าขึ้นมาเช่น upline เรากำลังจะพูดแผนเราค่อยหยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมาเช่น upline เราจะพูด partner หรือเขาจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับในหนังสือแฟ้มสปอนเซอร์เราค่อยหยิบแฟ้มสปอนเซอร์ขึ้นมาแล้วพยายามหวงของด้วย get ไหม ถ้าเราไม่หวงของลูกค้ามัน มันจะชอบหยิบแฟ้มสปอนเซอร์เราไปอ่าน อย่าปล่อยให้เขาหยิบแฟ้มสปอนเซอร์เราไปอ่านเองอย่าปล่อยให้เขาหยิบสินค้าเอาไปดูอย่าปล่อยให้เขาพลิกกล่องไปมาเราหวงของไว้ก่อน โอเคไหมครับพยายามให้เขาสนใจ upline เราอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องตั้งใจทำเราอย่าเล่นโทรศัพท์เราอย่าลุกไปเข้าห้องน้ำหน้าที่ของเราคือ จังหวะที่ลูกค้าเรามันจะมีจังหวะเผลอมันจะมีจังหวะที่แบบ เป็นจังหวะที่แบบไม่ค่อยสนใจหน้าที่ของเราทำแค่นี้พอนะ ทำได้ไหม ทำได้ไหมแค่นี้รวยนี่ทำแค่นี้จริงๆนี่ ไม่ใช่แบบเฮ้ยมึงตั้งใจฟัง upline กูหน่อยดิ กูสาชวนเขามาไม่ได้โอเคป่ะอย่าไปหักหน้าเขาโอเคป่ะอ้าวสไลด์ถัดไปอย่างรวดเร็วๆกินเวลาแล้ว5 นาที แล้วเราก็ต้องเตรียม Why Joy ของเราด้วยเราก็ผมเองก็ต้องเตรียม Why Joy มาแบบคมๆ Why Joy ค่อยเอากลับไปฝึกที่บ้านนะครับไปถาม upline ของท่านเองว่า Why I Joy คืออะไร Why I Joy ต้องฝึกแบบไหนถ้าเราเตรียม Why I Joy ไว้มันจะช่วยสามารถส่งเสริมและสนับสนุนในการปิดการขายได้ Why I Joy ช่วยในการเปิดใจ Why I Joy ช่วยในการนัดหมาย Why I Joy ช่วยในการปิดการขาย Why I Joy เปรียบเสมือนลายนิ้วมือมันคือของใครของมันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเอากลับไปฝึกด้วยตัวเองเตรียม Why I Joy แบบคมๆเพื่อพูดเชียร์พูดส่งเสริมโอเคสไลด์ถัดไป โอเคในการปิดการขายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในขณะที่ upline เราปิดการขายนะ อันนี้ผมเสริมให้ ตอนที่น้องน็อตปิดการขายพอน้องน็อตเล่าทุกอย่างเสร็จปุ๊บน้องน็อตจะถามลูกค้าเราว่า สะดวกเป็นเงินสดหรือว่ารูดบัตรจริงไม่จริง ไอ้ที่เราโดนปิดการขายมาเราก็โดนแบบนี้มาใช่ไหมที่เราเสียตัวเอ้ยไม่ใช่เสียตังค์กันมาเนี่ยเราก็โดนแบบนี้ใช่ไหมสะดวกเป็นเงินสดหรือรูดบัตรเอาความรู้สึกเราก่อนนะเอาความรู้สึกเราก่อนในขณะที่ upline กำลังปิดการขายเพื่อนเราเราอย่ารู้สึกอึดอัด เราอย่ารู้สึกกดดันถ้าในขณะที่ upline กำลังขยี้ปิดการขายเพื่อนของเราถ้าเรารู้สึกอดอัดเรารู้สึกกดดันเรารู้สึกไม่มีความสุขเรารู้สึกกลัวเสียเพื่อนถ้าเรารู้สึกแบบนั้นแสดงว่าจิตใจเราไม่ได้เป็นผู้ให้ 100% มีบางคนนะครับไม่ค่อยกล้าพาลูกค้ามาหา upline เพราะ upline บางคนปิดแรง upline บางคนปิดโหดแต่อย่าลืมครับมันคือการทำการตลาดมันคือ การทำการตลาดแบบมืออาชีพเพราะหน้าที่ของ upline คือนักปิดการขายส่วนหน้าที่ของลูกค้าคือนัก ปฏิเสธ upline ปิดการขายได้เรามีผลลัพธ์ลูกค้าได้อาชีพ get ไหมแต่ถ้า upline ปิดการขายไม่ได้ตัวเราก็ไม่มีผลลัพธ์ ลูกค้าก็ไม่ได้อาชีพกลับไปจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ลูกค้าเนี่ย พลาดโอกาสที่ดีในการทำธุรกิจเพราะเพียงแค่เราปิดการขายแบบไม่ใช่มืออาชีพในขณะที่ upline ปิดการขายเขาก็จะตอบข้อโต้แย้งกันอันนี้เป็น part ของ upline พอเขาเคลียร์ข้อโต้แย้งเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์ไปเคลียร์มาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตอนจังหวะ upline หมดมุกรู้จัก upline หมดมุกไหมคือมันปิดจนหมดมุกแล้วอ่ะหน้าที่ของเราคือต้องช่วยแชร์แล้วนะหน้าที่ของเรา เราคิดในใจเลยนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเข้าไว้ ตั้งสติดีๆคิดถึงเรื่องดีๆจินตนาการดีๆว่าวันนี้ เราเอาธุรกิจมาให้เพื่อน เราไม่ได้มาคาดหวังเอาอะไรจากเพื่อน เราไม่ได้มาขโมยเงิน 46,000 เพื่อนเราไม่ได้เอาสินค้ามาหลอกขายเพื่อน เราเอาอาชีพมาให้เพื่อนเราคือมือบน เราไม่ใช่มือล่างที่มาแบมือขออะไรจากเขานั่นหมายความว่าเราจะไม่กลัวและไม่เกรงใจเขาในการที่เราจะเชียร์ให้เขาลง 46,000 เด็ดขาด get หรือ get เพราะฉะนั้นเวลาเคลียร์ด้วยอะไรเคลียร์ด้วย YI จอยยกตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติเราก็พอน้องน็อตพูดอะไรเสร็จปุ๊บพอ ผมก็อาจจะบอกว่าอยากทำนะแต่ว่าไม่มีเงินหน้าที่ของเราก็คือลูกค้าพูดอะไรมาเราเป็นแบบเขาหมดเลยลูกค้าบอกไม่มีเงินเราก็บอกเลยว่าใช่พงเนี่ยเข้าใจเลยนะว่าการที่เราทำงานประจำมา8 ปี 10 ปีแต่มันไม่มีเงินเก็บแม้กระทั่ง 46,000 มันไม่มีเก็บเนี่ยมันรู้สึกยังไงเพราะเราเองก็เคยเป็นพนักงานประจำมาตั้ง 8-9 ปีเราก็ยังไม่มีเงิน 46,000 เก็บเราเข้าใจความรู้สึกพงเลยนะเพราะวันแรกที่เราเริ่มต้นอ่ะเราก็ไม่มีเงิน 46,000 เหมือนกันแต่อะไรเราก็หาต่อไงเพราะว่าแต่ละคนที่เราเริ่มต้นมาเรามี 46,000 ไหมวันแรกเราก็ไม่มีแต่ทำไมเราถึงตัดสินใจเข้ามาล่ะทำไมเราถึงตัดสินใจไปกู้ไปหามาล่ะเพราะอะไรครับเพราะเราอยากจะได้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็แชร์ไปเรื่อยๆตาม YI จอยของเราสมมุติเพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยปออยากทำนะแต่กูไม่มีเวลาว่ะเพื่อนเราก็ใช่พงเราเข้าใจเลยเมื่อไม่มีเวลาอะไรตรงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของการปิดการขายแล้วเราก็จะเข้าใจมากขึ้นแต่บทบาทที่สำคัญเอาเชิญครับทุกท่านเอาปรบมือให้กับสองคนครับ แต่บทบาทที่สำคัญใน part 5บทบาทเนี้ยอันนี้ผมสรุปรูปให้กับพวกเราฟัง ว่า ในการทำงานพื้นฐานเวลาที่เราไปทำงานพื้นฐาน2 ต่อ 1เนี่ยตรงนี้คือเรื่องสำคัญมากถ้าเราไม่รู้รายละเอียดพวกนี้เช่นเวลา upline กำลังพูดเราไปนั่งเล่นโทรศัพท์เวลา upline เดินมาเราไปกวักมือเรียก upline เวลาที่ upline กำลังพูด เราไปพูดแทรกคือจบเลยนะเราเข้าใจบางคนพูดมากไหม พูดมากเกินไปนะเข้าใจไหม upline กำลังพูดปิดการขายกำลังจะเก็บตังค์ 46,000 ให้เราแล้วนะลูกค้าจะจ่ายแล้วนะ อีกคนพามากูแทรก จบเลย ลูก upline กำลังเก็บตังค์เพื่อ 46,000 ลูกค้าจะจ่าย 46,000 แล้วนะอีกคนพามามึง 46,000 เลยเหรอ S ไว้ก่อนก็ได้นะ upline กูนั่งปิดการขาย2 ชั่วโมงสะกิดให้เพื่อนลง S เฮ้ยถ้าเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยจบเลยนะพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากโอเคหรือโอเค get หรือ get โอเคถ้า get ยืนขึ้น แล้วไปยกเก้าอี้